สวัสดีครับพีเพนะผมวันนี้เพจะมาสอนวิธีการสั่งซื้อกับสมาร์ทโฟนราคาสุดคุ้มที่บอกเลยว่ามันคุ้มโคตรๆกับเจ้าตัว Xiaomi Redmi Note สิบสาม ครับ ตัวนี้กับราคาที่พีผมกดได้ณวันที่พีลงคลิปครับ บอกเลยว่าให้ไปกดสับใครหามือถืองบ สี่พัน กว่าบาทที่สเปคบอกเลยว่าจัดเต็มมากสับเจ้าตัวนี้ครับผม คือบอกเลยว่าสามารถอัปเดตเป็นตัว Hyper โอ เอส ได้แล้ว หรือ Android สิบสี่ ครับ คือวิธีการสั่งซื้อนี้สามารถใช้กับตัว Xiaomi Redmi Pad เอส อี ด้วยนะผมบอกเลยว่าเป็นมือถือที่คุ้มจริงครับนี่ครับ พี่กดรวมโค้ดในการสั่งซื้อครับ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ บาทย้ำอีกครั้งครับบอกเลยว่าราคาคือมันคุ้มจริงกับแรมหกจิกกับรอมหนึ่งสองแปดถือว่ามันเพียงพอมากในการใช้งานครับ คือเอาตรงๆนะ คือมันคุ้มจริงครับ พี่ผมจะมาสอนวิธีการสั่งซื้อให้ดูเลยว่ามันสั่งซื้อยังไงกับราคา สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ บาทครับ อย่างแรกผมพี่ขอทำการผมเช็คแอปก่อนนะครับผมเข้าไปในการสั่งซื้ออย่างแรกคือเข้าไปที่ YouTube ครับผมของพี่นะครับ YouTube ของพี่นะ แล้วค้นหาคำว่า PrePlay ครับนี่ครับผมจะเห็นช่องของ PrePlay ครับ แบบนี้เลยค้นหา PrePlay ครับผมใน YouTube นะ จะไปที่คำว่าชุมชนครับ หรือว่าพี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ซื้อมาใต้คลิปนี้ไว้ให้นะครับผม คือเป็นลิงก์ที่พี่สั่งซื้อมาแหละ หรือว่าใครอยากดูโปรโมชั่นต่างๆ ก็ไปที่คำว่าชุมชนครับ เพราะว่าพี่น่ะแนะนำโปรโมชั่นการลดราคาเยอะแยะมากมายบอกเลยว่า คือหลายคนน่ะไม่มีใครพลาดครับ ถ้าติดตามพีแล้วไปหาคำว่าชุมชนเรื่อยๆ ซึ่งพีอัปเดตข้อมูลเยอะมากตรงที่ชุมชนครับนี่ครับ ราคาบอกเลยว่ากดให้ผมนี่ลิงก์นี้ก็ได้ผมลิงก์นี้ก็ได้นี่ลิงก์นี้ปุ๊บแบบนี้ครับ วันนี้ผมแล้วมันจะเด้งไปอัตโนมัติไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับผมนี่ครับเด้งไปหน้าสั่งซื้อครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันสุดจริงครับพี่ก็กดครับผมนี่ครับ สั่งสินค้าครับจะมีสองลิงก์ครับ ถ้าลิงก์ไหนหมดก็ไปสั่งซื้ออีกลิงก์อื่นได้ลิงก์นี้ได้นะครับผมนี่ครับ มันมีสองลิงก์ให้เลือกครับผมก็คือสองร้านแหละ แต่ว่าส่งทุกร้านนะผม ซึ่งของเหลือมาเยอะนะครับ ก็กดสั่งซื้อสินค้าครับแบบนี้เลยนี่ครับ แล้วก็ที่อยู่ว่าผมกล่องให้เรียบร้อย สามารถเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะผม แล้วก็นะครับพี่ใช้โค้ดผมส่วนลดได้ หนึ่งพัน บาทครับ ซึ่งวันนี้โค้ดมันแจกทุกคนอยู่แล้วครับ ไม่ต้องไปซีเรียส เป็นโค้ดของร้านค้าสุดคุ้มครับ หรือว่าโค้ดโปรวันที่ ยี่สิบห้า เดือนห้า วันที่มันอาจแต่วันนี้อ่ะพี่รู้สึกว่าวันนี้คือมันลดเยอะกว่าปกติครับผม ปกติจะลดแค่ เจ็ดแปดร้อย ครับ แต่วันนี้ลดถึงหลักพันเลย ถือว่าสำหรับพี่ถือว่าคุ้มครับ ลดเหลือ สี่ พันสี่ร้อยสี่สิบ บาทครับ จะคุ้มไปไหนเอาตัวว่าคุ้มมากครับ คือเรากดสั่งซื้อเลยครับ บอกเลยว่าเป็นตัวที่พี่อยากนำจริงว่าตัวนี้คือหลังจากพี่ใช้งานมาครับ สเปคกับราคาคือมันคุ้มจริงกับเจ้าตัว Redmi Note สิบสาม ครับ คือ confirm เลยว่า ROM ดีมาก อัพ Android สิบสี่ ลำโพงคู่แบบตัว ดี ที ลำโพงคู่แบบ Dolby Atmos นะครับ ไม่ใช่ ดี ที เอส นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้คือสุดจริง หน้าจอเป็นซุปหน้าจอเป็น AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์สีสันบอกเลยว่าจัดจ้านแบบนี้นะผม อันนี้ก็คือหน้าจอ AMOLED ให้ดูเปรียบเทียบครับ บอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ แนะนำเลยว่ามันคุ้มมากกับราคาที่พีแนะนำครับ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ บาทครับ อีกครั้งในการสั่งซื้อครับแบบนี้เลยง่ายครับผม ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีซื้อมาใต้คลิปนี้ไว้นะผม คือไม่ต้องไปกดแบบนี้ก็ได้ชุมชนก็ได้ คือกดใต้คลิปนี้เลย มันจะมีลิงก์พี่จะพี่จะแปะลิงก์ไว้ให้อยู่นะครับ นี่ครับ ไปที่ YouTube ผมแล้วพี่ก็ PrePlay ครับ นี่ครับ ติดตามพี่ด้วยนะครับผม PrePlay แล้วก็ไปที่ผมคำว่าชุมชนครับ แบบนี้เลย นี่ครับ แล้วก็ไปที่คำว่าลิงก์นี้ก็จะลิงก์หนึ่งลิงก์สองผมเพราะว่ามันคนละร้าน ถ้าของร้านในหมดก็ไปอีกลิงก์หนึ่งครับ เช่นพี่จะไปลิงก์นี้เนาะ นี่ครับ ก็ไปได้นี่ครับ คือราคาเท่าๆกันแหละผมไม่ได้แตกต่างกันมากครับ การจะส่งก็ส่งเร็วทั้งคู่ครับ ซึ่งพี่สั่งมาแล้วสองร้านนี้อ่ะถือว่า confirm ว่าโอเคครับ นี่ครับ ก็สั่งซื้อครับ แล้วก็ใช้โค้ดครับ แบบนี้เลย นะครับลด หนึ่งพัน เรียบร้อยครับในการสั่งซื้อบอกเลยว่ามันสั่งซื้อกับราคานี้จริงๆครับ confirm เลยว่ามันสุดมากกับตัวนี้ที่พีแบบ confirm เลยว่าดี แนะนำไปซื้อเลยครับผม จบแค่นั้นครับผมสวัสดีขอบคุณครับ ถ้ามีเสียงอะไรแทรกก็ขออภัยนะผมสวัสดีขอบคุณครับ